มันอายุยืนก็เลยปลูก แก้เซ็งไปเพราะว่า สลัดรากมันเสีย
ขึ้นช่ายนะครับผักอายุยืน อันนี้ <coughs> จริงๆเนี่ยตัวเสี่ยเบียร์เองเนี่ยเขาปลูก เป็นอาชีพอยู่นะแต่ช่วงนี้ ช่วงทำอ้อยเนาะก็ หยุดไปนะเสี่ยเบียร์นะ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา แต่นี่ก็บอกยังขายได้อยู่นะครับเนี่ย <coughs> แต่มันอาจจะไม่สวยเนาะ แต่ตอนนี้ราคาผักขึ้นช่ายในตลาดเนี่ยนะครับส่งโลละ2โลละ100เนาะเสี่ยเบียร์นะ
น่าสนใจ
ต้นหนึ่งก็เกือบจะขีดอยู่นะบางเนี่ย <laughs> ถ้าสมบูรณ์ดูแลจริงต้นหนึ่งเกือบถึงขีดเลยนะครับ ก็พามาเยี่ยมนะครับ นอกจากจะทำเป็นชาวไร่อ้อยของเรานะครับปลูกอ้อยก็500กว่าไร่เนาะงานอดิเรกของเสี่ยเบียร์เนี่ยก็ปลูกผัก ไฮโดรโปนิกนี่แหละครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับน่าสนใจก็ทำการเกษตรก็ทำได้หลายอย่างนะครับ ผสมเข้ากันไปนะหลายๆอย่าง แต่อาชีพหลักของเสี่ยเบียร์เนี่ยคือเป็นชาวไร่อ้อยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ <coughs> หยุดดูแลไปอยู่พักหนึ่งครับอาจจะปล่อยอาจจะเห็นว่าโทรมๆนะ เพราะช่วงนั้นไม่มีเวลาตอนนี้กลับมาแล้วดึงสแลนดึงอะไรกลับเพราะว่าว่างจากไร่อ้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำการลุยใหม่แล้วนะครับ ก็ นี่แหละครับคลิปนี้ ก็มาเยี่ยมกับชาวไร่อ้อยนะ มาเยี่ยมชาวไร่อ้อยของโรงงานน้ำตาลอ้อยตะวันออกนะครับ เมื่อกี้ไปวิ่งดูป่าอ้อยมาแล้วนะครับ500กว่าไร่อ้อยก็สภาพ สวยงามนะครับ วันนี้เข้ามาเยี่ยมที่บ้านนะครับก็ มาแล้วครับเรามาเยี่ยมก็มาดูเสี่ยเบียร์กำลังจะเริ่มทำผัก ไฮโดรโปนิกอีกรอบหนึ่งพอดีเลยนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปเนาะลงให้ดู เสี่ยเบียร์บอกว่าป่าอ้อยนะครับ ที่การปรับการใช้สูตรปุ๋ยนะเสี่ยเบียร์ สูตรปุ๋ยที่ใช้กับไร่อ้อยทุกวันนี้ ลดต้นทุนลง ก็เนื่องจากได้แนวคิดมาจากการใช้ปุ๋ยในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรจะฝากไหมครับ
รากกับใบสัมพันธ์กันครับ
รากกับใบสัมพันธ์กัน โอเคนะครับนี่แหละครับเสี่ยเบียร์เขาถ้ำอาจารย์ผมเองครับท่านนี้ มาที่นี่มีแต่ความรู้ สุดยอดจริงๆด้านหลังนู่นก็เป็นป่าอ้อยเห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ แล้วคราวนี้ ผักนี่นะครับ มีคนรอซื้อนะเสี่ยเบียร์นะขอให้ทำคุณภาพให้ได้นะ ราคาเขาไม่เกี่ยงนะ แต่หลายครั้งที่เราทำ คุณภาพไม่ได้เนาะ ก็ เหมือนกัน <coughs> กับอ้อยก็เหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือจะต้องเรียนรู้เรื่องธาตุอาหารเรื่องดินเรื่อง การจัดการแปลงในสำคัญนะครับ
CS เฉลี่ยเท่าไหร่
CH เฉลี่ย 13
จุดเจ็ด
กว่าของเซเบีย 13.7 นะครับ ด้วยสภาวะที่ราคาอ้อยเนี่ยเรากำหนดไม่ได้หรอกนะครับแต่สิ่งที่เราจะกำหนดได้คือเรื่องต้นทุนนะครับต้นทุนเรากำหนดราคาปุ๋ยไม่ได้นะ แต่สิ่งที่เราจะควบคุมได้คือการควบคุมต้นทุนการใช้นะเซเบียนะ
ควบคุมต้นทุน ควบคุมต้นทุน 13.7 ครับอ้อยสด 100%
13.7 อ้อยสด 100% ปีนี้ถ้าเงิน120 บาทอนุมัติขึ้นมาเนี่ยนะครับก็โอ้โห ตายแล้ว อาจจะมีเงินหมุนในอุตสาหกรรมอ้อยนี่น่าจะเกือบพันล้านหมื่นล้านหรือเปล่าไม่รู้นะ จริงๆอ้อยปีนี้นะครับสภาวะนี่ด้วยสภาวะที่แล้งเนาะก็ปรับนะครับปรับการใช้ปุ๋ยปรับการให้เข้าสอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ดูวันที่ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตกเยอะ ฝนตกก็หลังจากฝนตกเนี่ยครึ้มมาหลายวัน ความชื้นมีแหละเซเบียแต่ไม่มีแสง ไปกันไม่ได้อีกนะครับ
ไม่มีความร้อน
ก็เปรียบเทียบกันนะกับ
ไม่มีแก๊ส ก่อไฟไม่ติด
ผมว่า
หุงข้าวไม่สุก
ทุกอาชีพนะเซเบียเนาะทุกอาชีพอะนะ ทุกพืชอย่างเนี้ยอย่างผักเนี่ย
ก็
มันมีคนรอซื้อเรานะขอให้เราทำปลอดภัยนะครับ เกษตรอินทรีย์เนี่ยเนาะเกษตรปลอดภัยเนี่ยคุณภาพดีๆ
อันนี้เกษตรปลอดภัย
มีคนรอซื้อนะครับ แล้วอ้อยล่ะเปรียบเทียบกับอ้อยยังไง
ก็ทำให้ได้คุณภาพไง
ทำให้ได้คุณภาพตันต่อไร่ให้ได้
มัน
ซีเซให้ได้
CS ให้ได้
คุณก็จะอยู่ได้นะครับ เรากำหนด ราคาขายไม่ได้หรอกเสียแต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเรา
ไม่ได้ไม่ได้
ลดต้นทุนในแปลงใช้ ให้คุ้มค่า
ถ้าคุณอยู่รอดในราคาแค่นี้ได้คุณก็อยู่ได้นะ
ใช่
เออ
สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นมาคือความรู้และเรียนรู้นะครับ
ปรับปรุงตัวเองฮะ
เสี่ยเบียร์นี่ผมก็อยากจะมาศึกษากับแกมันมากเลยนะครับแกบอกว่าเนี่ยหลักการปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ย ผมใช้ในการทำอ้อยทุกวันนี้นะครับ แต่วันนี้เราพูดเรื่องอ้อยว่างามๆแต่เรามาถ่ายในแปลงไฮโดรโปนิกแต่เดี๋ยววันหลังเนี่ยนะเราจะไปถ่ายคลิปในแปลงอ้อยของเสี่ยเบียร์นะครับ ซึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยป่าอ้อยที่น้อยๆเนี่ยเป็นป่าอ้อยระบบน้ำนะครับเราจะไม่ถ่ายกันนะครับเราจะไปถ่าย กันในแปลงอ้อยจริงๆเลยนะเสี่ยเบียร์นะ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยเบียร์มากที่ให้ความรู้นะ
ครับ
บางให้ความรู้แบบไม่ได้นัดหมายเลยนะ โอเคครับ โอ้โหได้ยินว่าโลละ100อันนี้เนี่ย <laughs> กองนี้เนี่ยนะครับ โอ้โหหยิบขึ้นมาเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันเนี่ยตามน้ำหนักมือผมเนี่ยนะ ขนาดนี้นะครับเนี่ย100ละใช่ไหมเสี่ยเบียร์เนี่ยกำเนี่ยผมว่าโลนึงแล้วเนี่ย
ประมาณ
ประมาณโลนึงเลยนะครับเนี่ย ก็ดูนะครับถ้ามันอันนี้ไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าปล่อยไม่ได้ดูแลนะเสี่ยเบียร์นะ
อืม
แต่ถ้าดูแลเนี่ยนะครับต้นหนึ่งจะใหญ่กว่านี้นะครับต้นหนึ่งอาจจะเกือบถึงขีดแล้วมั้ง
ประมาณขีด
ขีด <laughs> 10 กอนะครับ แล้วมันก็ เกรดนี้ขึ้นห้างนะเสี่ยเบียร์เนี่ย
ยังไม่ถึงยังได้อีก
นะครับไม่ใช่แต่ก่อนหน้านี้
มันยังได้อีกเราไม่ได้สนใจมัน ถ้าเรา control ปุ๋ยดีจะสวยกว่านี้
อีกไม่นาน
เข้าใจแล้วแต่ไม่มีเวลา
อีก2 เดือน2 เดือนตรงนี้จะเปลี่ยนไป
เดี๋ยวมาดูใหม่
ตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ วันนี้วันที่12 กันยานะที่เรามาถ่ายคลิปวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูป่าอ้อยด้วยนะเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูป่าอ้อยคนเดิมนี่แหละครับเสี่ยเบียร์นี่แหละอาจารย์ผมขอบคุณครับเสี่ยเบียร์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ